ทริปนครศรีธรรมราชยังไม่จบนะคะ ไปชมกันต่อได้เลย ไปแลความสวยงามของจังหวัดนครศรีธรรมราชกันเลย
สวัสดีค่ะ เช้ามาก็กินเรียนแต่เช้าเลยนะคะ เหมือนพ่อบ้านติดใจไปเด็ดรองกองหลังบ้านมากินกัน
เรียนนี้ก็จากคลิปที่แล้วที่ไปซื้อจากลาดมากินกัน
เพิ่มน้ำตาลอีกหน่อย
ของเขาดีจริงกินเสร็จดีทอกเลยลูกสาวเออ
น้องสนายจ๋าอืม น่ารักจังเลยอ่ะ
เอาชาเย็นได้ไหม
ได้
ชาเย็นอีกซองค่ะ
วันนี้จะพาไปกินขนมจีนบานๆจานละยี่สิบเองแม่เอ้ยโทกขาดมีน้ำยาไตปลา น้ำยาเทของชอบคุณพ่อเลย
ถ้าโตอีกหน่อยก็ขยำน้ำปลาเนี่ยอร่อยเลยแหละ
อ้ำสิโอ้โห
อ้ำเลยค่ะ
แล้วก็เอาผักไปไหนกันนะเมื่อกี้
แม่แม่หล่นจากจานหมดแล้ว
คุณพ่ออยากรู้ว่าอีร้อยเหมือนเมียทำไม
สรุปว่า
ไม่ต่างกันเลย
ต้องมีเบิ้ล
ดูก็รู้ว่าร่อยจริงและกินคำโตขาดคุณพ่อเออคู่กับผักดองแก้เลี่ยนได้ดีมากเลย
กิน
แล้วผักดองนี่นะหายากเกินเวลาไปหากินแกงใต้ที่อื่น
น้องไว้เอาไปให้เลยเพื่อนๆแล้วเดินข้ามไปข้ามมา
ลูกโยช่วงวัยนี้ไม่ได้กินดีหรอกแม้แต่ละมื้อแต่ละคำแต่ละเดย์เนี่ย
อร่อยก็อร่อยสนุกก็สนุก จับลูกไปกินไป สตอยาย กินสตอไหมคะน้องคะแน สตอมีสตอด้วย ใจดีมากเลยปลูกเองเหรอคะสตอ
เขาซื้อ <laughs> เอามา อืม ทำไมไม่ตักสตอไปแล้ว
กินในจานแม่อร่อย เฮ้ย มาจากไหนอีกเนี่ย
ขอเพิ่ม
เดือนหน้าเตรียมมาสร้างบ้านเลยไหมมาอยู่นี่เลยไหมล่ะ
ห่างยากให้หมดก่อน
<laughs> กุ้งแพ
นี่อร่อยอ่ะคือมีผักอะไร
เขาเรียกว่าใบเล็บคุดเด็ดเอาจากข้างบ้าน ชุบแป้งทอดกินได้เหมือนกัน
คือดีทุกอย่าง
หน่อไม้จ้ะผักตักไม่อั้น ดี รู้ไหมขนมจีนจานเท่าไหร่
เท่าไหร่หกสิบ
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
<laughs>
โอ้ยลูกกับลุงนี่กินสักสี่จาน อืม
มันจุกอะจานที่สองแล้วตอนเนี้ย
อืมแต่อิ่มจริง
เออ
จานนึงก็เยอะนะยี่สิบบาทน้ำยานี่คือตักเองบุฟเฟ่ต์อะ
เออ
คือตักไปสามกระบวยอ่ะถ้วยหนึ่ง
เรียบแทบจะกินจานเข้าไปด้วย Good time Good time ไหมล่ะลูกหลับกันเนี่ย
กูดบายไปก่อน
เราแอบไป สวีทกันสองคนไหม
ไปสิคะเอาให้ลูกนอนอยู่ในรถนั่นแหละ
ลูกนอนอยู่บนคาร์ซีทบนรถไม่ตื่นนาที
นี่แม่แม่ชิมนี้ก่อน
อ่ะ เอาก็บอกชิมไม่ใช่เหรอ
อืม
อุ้ย
อืม ฉ่ำกระจุยอะ ไม่เหมือนมะเขือเทศนะ
มันคือองุ่นไง
หวาน
เหมือนมะเขือเทศราชินี
ฮะ
มะเขือเทศราชินี อร่อย หวานหวาน
อืม
เฮ้ยเราเจอลิงด้วยทุกคน อันนี้ไปเจอมากาแฟไข่ อันนี้คือไข่แดงของทางร้านที่ หอมอะ แป๊บนึงขอชิมกัน เป็นไข่แดงดิบนะที่แบบว่ามันหวานอะ ไม่รู้แหละเขาไปผสมกับอะไรบ้าง อันนี้เทแล้วนะไข่แดง น่าจะแบบเขาเรียกอะไรเหมือนเอาไปผสมกับน้ำตาลมะพร้าว อ๋อ มันมันมันอะ มันมันหวานหวานมันหวานแบบไม่ใช่หวานน้ำตาลทั่วไปนะมันหวานแบบหวานน้ำตาลมะพร้าวอ่ะมันหอมมะพร้าวนิดนึง
ฝนตกเลยเนี่ย
ขับรถอยู่ก็ฝนตกสิบนาทีแดดออกสิบนาทีอยู่เงี้ยตลอดทางฝนแดดแปดสี่ฝนแปดเดือนแดดสี่เดือนแต่ในหนึ่งวันนั้นก็จะมีแบบนี้แหละหลายอารมณ์เหลือเกินท้องฟ้าดูดินี่ก็ครึ้มอ่ะ
เอาง่ายๆฝนตกทุกวัน
<laughs> โอ้ยกูเปียกหมดแล้วจ้า โอ้ยเอาหล่อดูเออเอาฝนก็ตก ลูกเป็นไงบ้าง
เอ้า
เฮ้ย
ตื่นพอดีเลยเหรอคะ
<laughs>
หรือทำหน้า พ่อกับแม่ไปไหนมาคะ
ยัง ยังไม่เอาหนูออกจากคาร์ซีทอีกนะ
ดูดูหน้าดูหน้า
เออโอเคโอเค ฮะ
หยุดแล้ว ยังไม่ทันออกรถเลยเนี่ย ฝนหยุดแล้ว
เสร็จจากหมู่บ้านคีรีวงก็มาต่อกันที่วัดพระธาตุขอพรให้ครอบครัวของหนุ่ยมีความสุข
อะค่ะ
อ่ะน้องคะแนน
เราแสดงทำบุญกับสาธุทุจ้าก่อนนะคะ ขอนี้ เอ๊สาธุยัง
สาธุแหละทุจ้า
ทุจ้า
พามาฝากเนื้อฝากตัวใครมาที่นี่ก็ต้องมาไหว้คล้ายๆเหมือนมาไหว้ศาลหลักเมืองแต่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองของนคร อ่ะน้องคะแนนมาหยอด
พระประจำวันเกิดแม่
แม่กับน้อง
ทุจ้า ทุจ้ายังคะ
ข้างบนลมดีค่ะเหมือนฝนอีตกแล้วแล้วลูกสาวก็ชอบเลยอารมณ์ดีค่ะเด็กนี่
ดิ้งเดติ้งดิ้ง ดิ้ง เอ๊ ชนะ แมวครบนะ ใครสนุกพ่อหรือลูก
ก็อยากขับมานานแล้ว ขับถ่ายเขาไปทั่ว จับพวงมาลัยด้วยค่ะจับพวงมาลัยไปด้วยโอ้ bye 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 เอฟ ซี อ่ะจับพวงมาลัยด้วยค่ะเดี๋ยวลงจับพวงมาลัยด้วยค่ะ
จับไปด้วยจับไปด้วยจับไปด้วย
จับพวงมาลัยด้วยค่ะ จับพวงมาลัย ไปบื้นบื้น อ๋อเลยเลย
เขาไม่ให้ยืม
นั่งค่ะขับขี่อย่างปลอดภัยค่ะเดี๋ยวรถคว่ำ
ลูกจะยกออก
โอ้โหดีเลย